อ่ะมาดูคู่เอกครับหนังกลางแปลงมาแล้วครับ แอ๊ดเทวดาแนะนำตัวครับผม
แอดเทวราจอโซลา
หนังกลางแปลงนะสมัยก่อนพ่อตั้งให้ชื่อนี้เลยเป็นไงวันนี้มีกันเท่าไหร่
115
115มาเหยียบประชาเป็นไงเกินเท่าไหร่
เกินอยู่จุดปอนจุดสี่ครับ
สบาย
ครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
116
วันนี้โหลดลงมาหน่อยนะ
ครับ
มีปัญหาไม่โหลดเนี่ย
ไม่ครับ
อันนี้มาครั้งแรกไหม
ใช่
ครั้งแรกนะข้ามศึกข้ามสายมาเราเป็นมวยยังไงฝีมือหรือว่ามวยแข้ง
และอยู่ที่แล้วแต่ครับ
แล้วแต่ได้จังหวะได้หมดนะร่างกายตัวนี้ความมั่นใจนี่เริ่มกลับมาบ้างยัง
กลับมาแล้ว
สามไฟหลังนี่แพ้รวดไหม
ชนะหนึ่งแพ้สองครับ
ชนะหนึ่งแพ้สองนะวันนี้เราสูงเท่าไหร่เอาตัวนี้
168ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ประมาณ56ครับ 20ครับ
ชกมวยมาถึง100ไหมเนี่ย
ก็
ใกล้น่าจะเกินนะ
ใกล้เคียงแล้ว ประมาณนั้น
ไม่ขาดก็ไม่เหลือประมาณนี้นะ
ครับ
เจอกับเขานี่ไม่เคยชกกันมาก่อนเห็นในคลิปไหมเขาเป็นยังไง
ก็เห็นเคยต่อยรายการเดียวกันอยู่ครับตอนเด็ก
ต่อยตั้งแต่ตอนเล็กๆกันนะ มีอะไรบ้างที่เห็น
ๆตีนซ้ายครับ
ตีนซ้ายเขามีตีนซ้ายเรามีตีนนะ
ตีนขวา
ตีนซ้ายกับขวาวันนี้นะ
ครับ
เราสูงกว่าเขาหน่อยไหม
นิดนึงครับ
ได้ลอยนะ ซ้อมอยู่ที่อาจารย์ไอ้ซ้อมอยู่ที่
จอสุรัตน์ครับ
เศรษฐรัตน์นะ
ครับ
กี่วันรอบนี้
ก็2 อาทิตย์3 อาทิตย์ได้
สบายสบายร่างกายปึ๊กเลย
ครับ
เวทนี้มันยังชกได้อีกนานไหมต้องโหลดลงมาหน่อยนะก็ไม่ได้แล้ว
ได้ครับต่ำกว่านี้14ก็ได้ครับ
114นะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยศรีสะเกษครับ
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีนะครับ อ่ะมาดูคู่เอกครับศึกมวยไทยพันธมิตรครับแนะนำตัวคนทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมเพชรนายานงบางทราย
วันนี้เจอกับใครเจอกับแอดเทวดา
ครับ
หนังกลางแปลงเจอหนังกลางแปลงวันนี้นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
115
115แต่ว่าต้อง116เพราะเราเป็นแชมป์อยู่ใช่ไหมอ้อมน้อยใช่ไหมประชามาเกินไหมนิดนึง
นิดเดียว
ซ้อมอยู่ที่ไหน
นงบางทรายครับ
ที่จังหวัด
ชลบุรีครับ
ชลบุรีซ้อมมากี่วันนะเอา
ก็เกือบเดือนได้
เกือบเดือนนะเราฝีมือหรือว่าเป็นมวยยังไง
ฝีมือ
ความสูงความยาวนี่เราน่าจะสูสีไม่คิดว่า
เท่ากัน
เท่ากันนะเราสูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักปล่อยๆครับ
55 56
ปีนี้อายุเท่าไหร่
20 ปี
ชกมวยถึง100ไหม
ยัง
เท่าไหร่ได้70-80มีแน่
มี60ครับ 50
60 กว่าสามไฟหลังเป็นไงผลงานชกมาที่เป็นไงบ้าง
ก็ ชนะหมด
ล่าสุดชกที่นี่ไหม
ที่นี่
วันนั้นชนะใครล่าสุด
คุณไกล
วันนั้น
115
115ก็เวทนี้นะเวทนี้ถือว่าต่ำวันนี้นะไม่น่าจะ
ต่ำกว่านี้ได้
ได้อยู่นะสบาย
113
อ๋อ113ยังได้นะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ขอนแก่น
เอเทวดามีอะไรบ้างที่เห็นในคลิป
ฝีมือเหลี่ยม
เดี๋ยวเราต้องใช้วางแผนยังไงวันนี้เจอกับไอ้เทวดาเนี่ยไม่เคยเจอแน่นอนต่างศึกต่างสาย
เก๋า ไม่เคยเจอ
คิดไปแล้ว ไปแก้เอาทีต่อที่มุมยกต่อยกไปนะ
ใช่
อ่ะฝากให้ขับเชียร์นะวันนี้คู่เอกด้วย
ก็ฝากพี่น้อง FC ช่วยเชียร์ครับเย็นนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับไป